ให้เรือที่มาเทียบท่าที่หน้าท่อ ต่อรถต่อไรมันคล่องดี ป้ายบอกชัดเจน รถประจำทางบน Koh samui เส้นเหวง เส้นใหม่ แล้วเส้นย่อยอันไปบางรัก ปลายแหลม สนามบิน รถตู้ รถสองแถว ส่วนตัวฉันนั้นชอบรถเมล์แดงเลย ได้นั่งชมวิว ลมได้ตีหน้าไปกัน ค่ารถก็ไม่แพงแรง ใครอยากนั่งส่วนตัว แท็กซี่ก็ยัง ข้างรถนั้นมันเหมือนๆ กันเพ เติ้นถามคนขับเสียก่อน ว่าวิ่งไปทางไหน ไปเหวงหรือไปใหม่ เส้นเหวง ออกจากท่าเรือแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็โถแหละ เส้นเหวงก็มีสายย่อย ไปบางรัก ปลายแหลม ถึงกับสนามบิน ถ้าที่ไปเส้นนี้ต้องลองถามคนขับก่อน ว่าไปปลายแหลมไหม ถ้าที่ไปเที่ยวบางขาม บางปอ แม่น้ำ บ่อผุด เฉวง บิ๊กซี แมคโคร โลตัส เซ็นทรัล โรงพยาบาลเอกชนไรก็โยเส้นนี้เพ ให้ขึ้นรถสายเหวง ขึ้นเขาแหลมใหญ่ เขาแหลมใหญ่ถ้าขับรถกันมาเองอัน วังวังสักนิด เขามันชัน แต่ถ้านั่งรถโดยสาร นั่งบายๆ ไปเลย ชมวิวไป ใครอยากลองชิมอาหารพื้นบ้านของ Koh samui อัน พอลงเขาแล้วอัน เขาเรียกว่าบางปอ ตามนี้อัน ร้านอาหารอีหมด ลองแวะแลตะ เส้นทางสายใหม่ ออกจากท่าเรือ รถจะเลี้ยวขวา ผ่านหน้าอำเภอ ผ่านวงเวียนโรงพยาบาล ผ่านเทศบาล มันแล้วแหละ คันนี้ไปใหม่ เส้นทางผ่านของรถสายใหม่ ลิฟต์ป่าน้อย สะเกต หน้าเมือง หัวถนน ศาลเจ้ากวนอู น้ำตกหน้าเมือง วัดพ่อท่านแดง หินตาหินยาย ให้เลือกนั่งรถสายใหม่ ขอให้หนุกกับการเที่ยว Koh samui กันนะ